ทาวน์โฮมกับทาวน์เฮาส์แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ แหมคำถามนี้นะคะโอ้โหถกเถียงกันมานานมากๆนะคะและหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทาวน์โฮมกับทาวน์เฮาส์เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยแอมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าทาวน์โฮมกับทาวน์เฮาส์เนี่ยต่างกันยังไงค่ะทาวน์โฮมนะคะด้วยความที่เป็นทาวน์โฮมเนี่ยทาวน์โฮมคือจะต่างจากทาวน์เฮาส์ตรงที่ว่าหน้าบ้านนะคะจะกว้างถึง 5.7 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และจะมีความสูงนะคะตั้งแต่ 2-3 ชั้นขึ้นไปคำว่าทาวน์โฮมเนี่ยจะอยู่ในโครงการจัดสรรนะคะที่มีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยให้ลูกบ้านได้ไปใช้สอยกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสเอ่ยสระว่ายน้ำเอ่ยนะคะแล้วก็สวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าทาวน์โฮมนั่นเองค่ะทาวน์โฮมสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้ด้วยนะคะ อันนี้แหละค่ะคือข้อสำคัญของคำว่าทาวน์โฮมค่ะ และทาวน์โฮมนะคะผนังเนี่ยจะติดกันทั้งสองด้านเหมือนทาวน์เฮาส์แหละค่ะ แต่แค่ว่าเป็นไซส์ใหญ่กว่า แล้วก็พื้นที่จัดสรรของโครงการเนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าค่ะ ส่วนทาวน์เฮาส์นะคะทาวน์เฮาส์เนี่ยก็จะเป็นบ้านนะคะ เป็นห้องที่มีผนังติดกันทั้งสองฝั่งเหมือนกันค่ะ แต่แค่ว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยจะมีความสูงแค่ 1-2 ชั้นเท่านั้นนะคะ แล้วทาวน์เฮาส์นะคะจะไม่มีส่วนกลางค่ะ จะไม่มีฟิตเนส ไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ ไม่มีสวนสาธารณะค่ะ หน้ากว้างของทาวน์เฮาส์เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 4-5 เมตรเท่านั้นเอง ทาวน์เฮาส์เนี่ยถึงมีราคาค่อนข้างต่ำค่ะและข้อดีข้อเสียนะคะของการซื้อทาวน์โฮมเดี๋ยววันนี้นะคะ ใครที่กำลังจะซื้อทาวน์โฮมเนี่ยเดี๋ยวแอมจะมาบอกข้อดีข้อเสียกันค่ะ ข้อดีก็คือทาวน์โฮมนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ สามารถจับต้องได้ง่ายค่ะ ในเมื่อราคาไม่แรงก็จะทำให้เราเนี่ยยื่นกู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นที่อาศัยที่ดีเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ส่วนมากเนี่ยทาวน์โฮมทำเลจะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะทุกคน เวลาเราจะไปไหนมาไหนเดินทางไปไหนสะดวกมากๆค่ะข้อ 3 ค่ะ เราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเลยค่ะสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นบ้านที่ไม่ได้เป็นขนาดใหญ่มากนะคะ การดูแลก็อาจจะน้อยลงนะคะ การดูแลเนี่ยก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนบ้านโอ้ขนาดไซส์ใหญ่ ก็คือทำความสะอาดได้เอง บางทีบ้านไซส์ใหญ่อาจจะต้องจ้างแม่บ้านก็ได้นะคะ เหนื่อยนะคะทุกคน ข้อที่ 4 ค่ะทาวน์โฮมเนี่ยคุณสามารถปรับเป็นโฮมออฟฟิศได้ค่ะ ใครที่อยากจะมีบ้านไปด้วย แล้วก็มีออฟฟิศไปด้วยนะคะทาวน์โฮมเนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ แล้วข้อเสียเนี่ยของการซื้อทาวน์โฮมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ข้อเสียหลักๆเลยก็คือพื้นที่ไม่ได้กว้างมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาวน์โฮมเหมาะสำหรับครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ค่ะอาจจะอยู่แค่ 1 ครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่มีลูกสัก 2 คนอย่างเงี้ยค่ะกำลังโอเคเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะคะ เพราะว่าถ้าบ้านไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยทาวน์โฮมเนี่ยไม่เหมาะเลยค่ะ ข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือพื้นที่กว้างไม่มากพอนะคะ ใครที่บอกว่าโอ้โหอยากจะได้พื้นที่กว้างๆไว้ใช้พื้นที่ใช้สอยส่วนตัวในบ้านเยอะๆ อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าด้วยคำว่าทาวน์โฮมเนี่ยเขามีความจำกัดของเขานะคะ หน้าเนี่ยจะกว้างแค่ 5.7 เมตรถึง 6 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และส่วนตัวความยาวเนี่ยก็แล้วแต่โครงการนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทาวน์โฮมเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตใจกลางเมือง แล้วก็ครอบครัวไม่ใหญ่มากนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อเสียของทาวน์โฮมนะคะ ใครที่กำลังสนใจจะซื้อทาวน์โฮมเอาจริงๆนะ ข้อดีคือราคาเนี่ยคุณสามารถเอื้อมถึงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่อยู่ใจกลางเมืองพนมสารคามนะคะ แนะนำเลยค่ะ แวะเข้ามาชมทาวน์โฮมของ Townplus พนมสารคามกันก่อนได้นะคะ อยู่หลังก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต้จิ๋วเลยค่ะ หรือว่าโรงเรียนอนันต์เก่า ห่างจากตลาดสดพนมไม่ไกลเลยค่ะ เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง ยังไงก็อย่าลืมแวะมาชมบ้านกันนะคะ